ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม อ๋อพี่น้องครับมื้อนี้กะสิพามาเอาคลิปงัวงามที่เด็ดเป็นคลิปด่วนจากพยุงฟาร์มนะครับพี่น้องเป็นงัวชุดใหม่มาใหม่สดๆร้อนๆทุกตัวเลยเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ถ่ายคลิปอยู่นี่เป็นมื้อนี้วันที่สองเดือน อ่าพฤศจิกาเด้อครับพี่น้องครับเอ้ามีงัวแม่ลูกเทพๆมาฝากพี่ฝากน้องแล้วก็มีงัวทองอ่าใส่ใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับงัวทองหัวโลนโลนธรรมชาติตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็หมูใหญ่ๆทางนี้ก็เป็นงัวทองนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ที่สำคัญครับบ่พลาดครับพี่น้องครับเป็นชุดตั้งฟาร์มนะครับเด้อ ชุดตั้งฟาร์มงัวสาวชุดมื้อนี้มีมาให้อยู่อ่าน่าจะชุดหนึ่งนะครับพี่น้องครับเป็นชุดอ่าสี่ตัวงัวสาวเอาผู้ใดโทรไว้ได้ก่อนนะครับราคาผมท่านในหูจักโตดอกกันละ ไปเอ่อหูพร้อมๆกันในคลิปพุ่นละครับแต่เก่านี่ก็ราคานี่น่าซื้อสู่ตูสู่โตสู่เบอร์นะครับเนาะ พิกัดอยู่ที่บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับอ่ะประเภทไผโทรไว้ได้ก่อนกะอยู่นี่แหละครับผมก่อนอื่นไปทักทายกับเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีป๋าบุญชูนะครับแล้วก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ของพยุงฟาร์มมื้อนี้ ช่อง Boonchoo Channel พาพี่น้องมาเบิ่งงัวมื้อนี้ผมมีโปรให้แต่ว่าพี่น้องบ่ต้องตกใจเด้อพองัวนี่ตอนนี้กำลังไปส่งอยู่กับหลาย แล้วก็หาเขาให้ลูกค้าบ่ทันครับพอส่วนมากนี่ add เฟซ add ไลน์กันเพิ่นสิวิดีโอคอลเบิ่งนะครับเพิ่นสิเบิ่งรูปเบิ่งหยัง
ครับ
มื้อนี้งัวใหม่หมดครับแต่ว่า ก็ พี่น้องอย่าไปตีกันเรียงราคาเด้อเพราะว่ายังตีงัวงามของเพิ่นราคาบ่ตกดอกเดี๋ยวนี้งัวงามเพิ่นกำลังขยับขึ้นมาแน่นะครับส่วนงัวโค้งงัวจอยงัวนั่นก็ก็ตามสภาพนะครับงัวทุกตัวตามสภาพถือแพงพิจารณาเอาอ่ะมื้อนี้ก็ได้ของงามมาอยู่ก็เดี๋ยวพาพี่น้องไปติดตามครับไปเบิ่งครับผมมีโปรให้พร้อมเบอร์โทรนะครับศูนย์
ครับ เบอร์โทร
เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด แปด หกอีกเบอร์ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง เก้า แปด ศูนย์ สาม หนึ่งนะครับมาที่พยุงฟาร์มก็คือพยุงฟาร์มบ้านโคกสูงตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
อ่ะเบิ่งเดี๋ยวเราจุดๆได้พี่น้องตัวแรกเบอร์หนึ่งเอาทางไหนครับ
แม่นครับ เบอร์หนึ่งเป็นแม่ลูกหนังหนาๆย่นๆเลยครับ
เอออ่ะโอเคยืนสวยแล้วคู่แม่ลูกอยู่ต้นคลิปนี่แหละตัวนี้เป็นแม่ลูกเทพนะครับหนังย่อยๆหลังตรงหนอกตั้งๆเลยล่ะ
แม่นครับ
ลูกลูกมันจะเดือนเป็นลูกของพ่อใด
ลูกได้สี่สิเข้าห้าครับ
ซี่จะเข้าหาเดือนลูกพ่อใดครับนี่
แม่นครับสี่จะเข้าห้าเดือน เป็น ลูก
นี่นะครับเดี๋ยวให้เราเบิ้งใบกันพี่น้องครับเราไปเดินไปเอาสมุดอยู่นะครับ ลูกของอ่าพ่อใดเด้อครับพี่น้องเด้อ เนี่ยเราเบิ้งใบอยู่นะครับเนาะ อ่ะ อ่ะมาเบิ้งก่อนนะครับพี่น้องเบิ้ง
ลูกเคฟสามหนึ่งครับ
ลูกเคฟสามหนึ่งที่
แม่นครับลูกเคฟสามหนึ่งแม่ผสมพริกแดงครับ
แม่ทับกับพริกแดง นะครับ แม่มัน
แม่ผสมพริกแดงผ่านรอบพอดีครับเพิ่งได้ยี่สิบกว่ามือสามสิบกว่ามือ
แม่นี่สูงเท่าไหร่
แม่นี่ก็อยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้า
ใส่ประมาณ
บวกบวกเอาร้อยสี่สิบบวกครับไป
อันนี้คือตีตั้มๆให้เนี่ยได้พี่น้องอ่ะนี่งัวใหญ่
ตีตั้มครับ
ลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองหมายถึงตัวตัวยืนอยู่ที่สองบ่
ตัวนี้ครับตัวที่สอง
ตัวที่สองยืนอยู่นะครับ
ไปรุ่นครับไปรุ่นสามครับลูกบัก
สองรุ่นลูกที่สามสิไป
ลูกสามหนึ่งบักยังไงเลยครับนะตึบ
คู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่บ่นี่
คู่นี้เปิดสามเก้าครับ
สามหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องผู้ใดมักลูกเทพนี่งามๆนี่แหละครับผมมาเอานะครับเนาะเป็นแม่ขอบหูดำเครื่องดำเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะเล็บแข้งขาบ่มีปัญหาตำหนิบ่มีหยังหรอกครับพี่น้องครับเพิ่นรับประกันให้เป็นเดือนหุ่น
รับประกันตำหนิสองเดือน
โอ้สองสองเดือนหุ่นพี่น้อง
สองเดือนนี่คือบ่แม่นสากลนะครับ
เออ
แต่ว่าพยุงก็อยากให้เป็นสากลอยู่ขันเพิ่นประกันน้ำ
รับประกันตำหนิก็ขึ้นยาวนานแถวฮอดสองเดือน
แต่ว่าเพิ่นบ่ประกันน้ำผมเนี่ยผมเลยประกันอยู่ผู้เดียวสองเดือนนี่
อ่ะงามๆนะครับพี่น้องครับนี่เด้อเบิ่งหน้าตาเอาผู้ใดมักงัวใหญ่ๆงามๆแม่ลูกเทพๆเอา นี่เบิ่งหลายๆมุมใส่กันครับพี่น้องครับ นี่อ่ะ ตำหนิไม่มี
แม่ใหญ่ลูกหนาครับลูกก็หนางามลูกหนอกตั้งตัวลูกตัวแม่นะครับ
นี่เด้อครับ แม่ใหญ่ลูกงาม ลูกตัวแม่ได้อพี่น้อง
ลูกเคฟสามหนึ่ง
นี่ให้เบิ่งหนังคอนะครับเนาะ เออนี่นี่อ่ะ น่าจะเห็นชัดไปแล้วล่ะครับผม นี่ เออนี่เอาตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเป็นแม่หัวโล้นท้องครับ
ตัวตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ก็ถือว่าใส่ใหญ่ ท้องแรกมั้งนี่ตัวนี้
ก็ เกือบร้อยห้าสิบพุ่นแล้วครับก็กับร้อยสี่สิบห้าบวกไป
เอาร้อยสี่สิบห้าบวกเด้อครับตัวนี้พี่น้อง
แม่นครับ
เป็นเป็น
หัวโล้นธรรมชาติ
เป็นโลนธรรมชาติ
สาวท้องแรกหกเดือน
หกเดือนกับพ่อไดครับ
ตัวนี้ สาวท้องแรก หกเดือน
ครับผม นี่โลนธรรมชาติงามๆนี่แหละครับเบื้องแผ่นหลังเอา
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ทองครับ เค เอฟ สามหนึ่งหกเดือนสูงร้อยสี่สิบห้าบวกเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ หกเดือนเคเอฟสามหนึ่ง
นี่เบื้องที่ละส่วนไปเด้อครับเล็บบ่มีปัญหาผมกะสิท้ายให้เบิ่งชัดๆซูมุมนั่นแหละครับเดี๋ยวราคายังฟังกันนะครับ เบิ่มๆเลยตัวนี้ใส่ใหญ่ๆ เอาเบิ่งค้นหางเหงาหางนะครับ เบิ่งทางขวา
สวยๆครับ
เออตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
โล้นธรรมชาติสามหมื่นห้าพันครับ
ตัวนี้สามหมื่นห้าเด้อครับเด้อผู้ใดมักอ่างด
อย่างสวยงานพรีเมียมครับ
งัวทองโล้นธรรมชาติพร้อมนะครับพี่น้องตัวค่อนข้างที่จะเต็มแล้วก็ได้เรื่องของความสดนะครับเนาะ นี่
นี่ครับอันนี้สีแดงเด้อพี่น้องมันขึ้นมือซื้อ
เออมันขึ้นซื่อๆได้เหมือนนี่พี่น้องเอาผู้ใดถือเลขก็มาซื้อเอาพี่น้องครับ นี่
บ่ถือก็ต้องหาต่อไปแหละครับเอา
บ่ถือหาต่อไป
หาต่อไปครับหาเอาเข็มชิบเดียวอะไรหรอกครับอยู่นี่หาไงครับเงิน
แม่น เออ สวัสดีจ้าพี่น้องตัวคลิปเดียวเฮาก็ได้ท้ายลงไปเลยพี่น้องครับนี่ตะเหล่นซื่อๆก็เหล่นดอกเฟสนั่น นี่
ถ่ายเลยครับ
เออ นี่ เราก็ถ่ายคลิปเดียวคลิปหยังไปพร้อมนี่พยงก็ได้เอางามเบิ่งแผ่นหลังเต็มค่าคักพี่น้อง
สวยครับสวยท้องชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมีคลิปตรวจท้องให้ครับ
ท้อง เพิ่นมีคลิปตรวจท้องให้เด้อครับพี่น้อง
แมนครับเปลี่ยนหัวโล้นเนาะเปลี่ยนใส่คุมหนังให้พร้อมเรียบร้อยเลยครับ
เออนี่
ยังสวยครับ
เบิ่งหลายๆมุม สองเบอร์แล้วครับเบิ่งเบอร์สามจวดๆไปเลย
เบอร์สามครับ
ตัวนี้งัวใส่ถือว่าบักใหญ่แดงเข้มนี่แหละครับ
หนูไป อันนี้แดงเข้มนะครับนี่
เออนี่แดงเข้ม
แดงเข้มใหญ่
เอาป้อนไม่หันนะครับเอาท่านี้ก็ได้ อ่ะ
ไปครับหันมาทางพุ่นให้เบิ้งสีสองฟังครับ
เออนี่
อันนี้ไงร้อยห้าสิบเอาร้อยสี่สิบห้าบวกขึ้นตัวนี้
เอาใส่ร้อยสี่สิบห้าบวกเด้อครับเด้อ
อันนี้ท้องที่สองนะครับ
ท้องกับพ่อไหนครับ
ตัวนี้ท้องที่สองเพราะว่าแยกลูกไปหมปลาเพิ่นแยกลูกไปแล้ว
อืม
อันนี้ตัวตัวเมียนี่ เป็นวัวแม่ท้องเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนกับ
ช็อกโกแลตครับ
กับช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้องครับท้องเจ็ดเดือน
บอกไงเด้อครับนี่เบิ้งสีครับ
กับช็อกโกแลตนะครับเด้อตัวจริงไงเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวสิยังไปเบื้องข้างนี่เนาะจังสีท้ายเบื้องชัดๆได้นะครับ นี่โอ้ยมันก็ขีดเด็ดโอ้ยเด็ดบวกน้ำดินใส่บนสู้หมดแล้ว นี่ นี่ใหญ่ๆนี่แหละครับผมบดตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าได้ครับพี่น้องผู้ใดมักงัวใส่ใหญ่ใส่ร้อยห้าสิบนะครับ
เอาเอาเอาสิเอาเอาจัดโปรไปจ้าพี่เลย
เออ เอาจัดตะพี่ได้แล้ว
แม่นครับเอา
นี่ใหญ่ยาวนะครับเออมุมนี้นะครับ
ไงนี่งามครับนี่ยกเธอเลยเลยครับโบดโบดคักโบดเนี่ยครับสีกับเป็นแบบในบักขามไปเลยครับนี่
เออสีแดงเข้มนะครับ
แม่นครับงัวได้ลูกตัวเดียวด้วยครับ
เอาจากสามหมื่นห้าแบบโปรกันนะ
เอาโปรไปเลยครับออกคารถเองสาวเก่าพ่อครับ
สองหมื่นเก้านี่เห็นว่าเราสีหลอดให้นะครับเนาะผู้ใดมักใส่ใหญ่ก็มาเอาสำหรับผู้มักงัวใส่ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับสองหมื่นเก้าลูกที่ใดก่อนนี่
แม่นครับฮู้ฮู้ครับ ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับเด้อสิไปนี่แหละครับผมนี่อันนี้คือประกันท้องให้เจ็ดเดือนเลยพี่น้องครับ
แม่นครับ
บดนะนี่เรียบเห็นเห็นดีๆอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังเบิ้งชัดๆเบิ้งหลายๆมุมใส่กันนะครับเนาะเบิ้งมุมไกลๆสูงใหญ่เจินเทินเลยเด้อครับพี่น้องครับสูงก็คิ้งห้วยอยู่คนนี้นะนี่แข้งขาเหยียดดีๆนี่สีจริงแดงเข้มนะครับเด้อพี่น้องนี่ผู้ใดอยากจะเหมางัวทองกับเหมาไปได้มื้อนี้มีให้อยู่นะครับเนาะ
<laughs> ปลา
ถ่ายคลิปอยู่ก็ได้ฮอดปลาคอพี่น้องครับ
นี่ครับปลาบืนขึ้นมาพี่ได้พี่น้อง
มาแต่ใส่
นี่ครับอยู่นี่เดิน
มันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่เรื่องนี่มีพี่น้องมาหันไหม
<laughs>
มันขึ้นมาจากนั้นเออนี่มาเอาปลามันเด้อผู้ใดอยากเอา
เนี่ย พี่น้องซ้ำแขนมันครับพี่น้อง
เออ
มันขึ้นได้ถังไงหนึ่งครับมันบืนขึ้นมานี่
นี่นะครับเอา
<laughs> คนสิหมานครับ
เอาสามตัวสามเบอร์แล้วเบอร์ที่สี่เด็ด
เบอร์ที่สี่ครับแม่หัวโล้นเฮือน
เออโอเคเอาไปยืน
ลูกที่สองในท้อง
ตัวนี้หางแดงเข้มนะครับลูกที่สองในท้อง
แม่นครับโบดเลิก
บนลึกท้องจักเดือน
ท้องสี่เดือนกับพริกแดง
ท้องพริกแดงสี่เดือนตัวนี้กับโลนธรรมชาติคือกันนะครับ
แม่นครับ
เป็นงัวที่สีแดงเข้มแดงใหม่แดงจนแสบตานี่โบดเขาลึก
ร้อยสี่สิบห้าเอาร้อยสี่สิบส่วนสูงร้อยสี่สิบบวก
อันนี้เราตีประกันร้อยสี่สิบให้นะครับแต่ว่าบอกผมบอกเลยว่าร้อยสี่สิบห้านะครับใส่นี่บวกไปละนี่ลูกที่สองประกันท้องก็พอได้ก่อน
พริกแดงครับ
พริกแดงจัดมาครับตัวนี้
จัดไปที่สองเก้าเพื่อเลยครับ
สองเก้าคือกัน
อืมจะไป
พี่น้องเบิ่งว่าท้องหัวหล่นธรรมชาติสองหมื่นเก้า
เบ้าหลายยายห้างไม่ได้ดอกเดี๋ยวก็สิว่าดราม่าหลาย
นี่ เออ
หูหูด้วยครับนี่จับให้เบิ้งพร้อม
ทั้งสิ นี่จับไปเบิ้งพร้อมนะครับ
นี่ครับให้เบิ้งพร้อมหูหูครับหูหู
หัวหูถึงเชื่องพร้อม
เชื่องครับสีสวยโบดลึก
จับได้ใบได้ อ่ะเล็บดีๆอยู่ได้พี่น้องเด้อทั้งตัวนี่นี่เล็บบ่ยาวบ่ไกลนะครับพี่น้องนี่เบิ่งเอาแผ่นหลัง
โบดลึกครับโบดลึก สวยๆครับ บางเทื่อขันงัวเล็บยาวหรือว่าเล็บปลายมันบางมันกะยางหาไปหามามันก็หลุดออกพี่น้องอย่าซีเรียสไปเสียเงินแต่งขอแต่แค่ว่าย้ำยางมันบ่ผิดรูป
เมียนครับ เออ นี่นะครับด้านซ้ายก็ปานบ่ดังหรอกครับผมเอานี่ งามเลยผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆก็มาเอาเอาสี่เบอร์แล้ว ชุดตั้งฟาร์มมาดิพี่น้อง
ต่อไปชุดที่ถามหาเยอะที่สุด
สามแถมหนึ่ง เออ
<laughs> ชุดนี้นี่เป็นสาวอายุรุ่นตั้งแต่เจ็ดถึงสิบเอ็ดครับ
เจ็ดเดือนถึงสิบเอ็ดเดือน
นี่อ้วนอ้วนสวยๆเลยครับนี่
หมูนี่ก็สิร้อยสร้อยสามสิบเลยพี่น้องส้นสูงนี่
<laughs> แม่นครับ นะครับ
เออกะทิ
สวยๆครับตัวเมียทั้งหมด
ตัวเมียทั้งหมดสี่ตัวนะครับเบิ่งภาพรวมไปเลยตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องดำเป็นเครื่องโบดเนาะตัวนี้สูงร้อยสามสิบกับสี่สิบเอ็ดเดือนนั่นแหละ
สี่ตัวครับ ภาพรวมไปเลย เนี่ย
นี่
ผมแนะนำ เอฟ ซี ลูกค้าหลายท่านแล้วก็ฝากทางช่องบุญชูกันว่าแนะนำพี่น้องด้วยครับว่างัวเนี่ย งัวร้อยนี่นี่หนึ่งอายุเขาดีแล้วบ่เป็นงัวที่ว่าอ่าออกนมใหม่หรือว่าบ่เป็นงัวที่ ที่เขาเอิ้นว่าไงล่ะอ่าเป็นงัวน้อยจนเกินไปนะครับเวลาเขาเลี้ยงเนี่ยหมูนี่เลี้ยงใส่หญ้าข้าวเดียวอ้วนครับยาบำรุงยาไทยพยาธิ
เออ ครับ
บ่พอเดือนพวกนี้มีกำไร
ครับ
คันนี้งัวนี่พวกนี้บ่ขาดทุนครับ
อ่า
ตัวไหนที่มันหนามันแดงมันงามเฮาเป็นแม่บอกไปแต่เซิงได้
ครับ
หมูหนึ่งอ้วนขายเป็นเนื้อได้ขุนได้พวกนี้เอาร้อยขุนเนี่ยโอ้ยดีครับนี่
อ่าสี่ตัว
หาซื้อกัน ถักเลยครับแต่ว่าลูกค้าชุดนี้สั่งพยุงหลายสั่งทางเฟซทางไลน์ผมหลายครับเจ้าละสิบตัวมี
นี่นะครับสี่ตัว
เพราะฉะนั้นจัดไปพิเศษครับ
สี่ตัว
นี่เหลี่ยมเหลี่ยมเกี้ยงเกี้ยงนี่
ครับผม จัดไปครับ
เบิร์ดนี่เอาราคาเดียวออกคารถเอง
ครับ
เศร้าเก้าครับ
สองหมื่นเก้านะครับเอาได้งัวใส่ร้อยสามสิบอยู่สองตัวมุ้นี่กับที่ร้อยยี่สิบห้าละละตัวสองตัวอยู่กลางนี่นะครับ
สี่ตัวครับเศร้าเก้าครับ
สี่ตัวเศร้าเก้านะครับสี่ตัวสองหมื่นเก้าพี่น้อง
สองหมื่นเก้าออกคารถเองทุกกรณีครับ
จับหารเครื่องกินเหล็กเบิ้ง <laughs> นี่สองหมื่นเก้าหารสี่ได้เท่าไหร่พี่น้องอ่ะ
ตัวละเจ็ดพันกว่าบาทครับ
ตัวนี้ก็สิร้อยยี่สิบกว่าแล้วล่ะสองตัวนี้เป็นเครื่องโอม
แต่ว่า พายุสิบอกว่าขันเจ็ดพันนี่ซ้ำสองตัวนี่สามตัวนี่ซื้อเมื่อไหร่นะครับผมบอกรวด
มันมัน งวดราคามันเกินเจ็ดพันเลยพี่น้องบ่รู้ได้คือกันว่าเราไปได้มาจากไหนนะครับเนาะ
เออ นี่ครับมันมันเกินเลยล่ะครับมันซื้อที่สตลาดก็ซื้อไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผมก็ไปบึ้งคือกัน
เอา ชุด ชุดสี่ตัวสองหมื่นเก้านะครับไผ่โทรไว้ได้ก่อนนะครับเด้ออ่ะ
นี่นี่ขาไงนะครับกำลังอ้วน
นี่นะครับ
ขาไงอ้วน
อ่าชุดนี้ท่านมีเจ้าของจากตัวที่พี่น้องที่ถ่ายคลิปดีอันใดอันไหนมีเจ้าของเนาะเราบ่มาถ่ายได้พี่น้อง
แม่นครับ
บางทีบางคนคือลงคลิปบางหันคือคือคือขายแล้ว
แม่นครับ
ก็คือคนโทรไว้ได้ก่อนนาทีแรกสองนาทีแรกก็มีนะครับเนาะอ่ะบ่มีตำหนิจากตัวต่อไปครับเบิดไป
แม่นครับ ต่อไปเป็นงัวแม่สาวครับ
แม่สาวหัวโล้น
แม่นครับ
นะครับ กะตัวใหญ่ยาวคือกันนะครับเนาะ
สาวคือสาวจริงๆ
สาวจริงๆสาวพร้อมผสมแล้ว
สาว
ใกล้ผสม
สาวใกล้ครับเพราะว่าสาวมันเป็นเขียวน้ำนมอยู่ไหม
โอ้ใกล้ผสมเลยพี่น้อง
หนูอยู่นี่ดิ
ว่าตัวนี้จักเดือนละ
หันหน้าไปทางนี้สิบห้าครับ
สิบห้าเดือนโอ้พี่น้องเลี้ยงบ่โดนก็ได้ทับแล้ว
แม่นครับสิบห้าแล้วใหญ่สูงร้อยสี่สิบบวกหยุด
เออ ร้อยสี่สิบกว่าตัวยาวเออมุมมุมนี่พี่น้อง
นี่ครับหัวโล้นบักไงบักงามเลยครับนี่
โล้นเฮ็ดเขาให้แล้วนะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่ อ่ะ
สิบห้าเดือน
สิบห้าเดือน นะครับลูกลูกของพ่อใด
แม่นครับตัวนี้ตัวนี้สิบห้าเดือนตัวนี้เป็นลูกสาว ของช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลตนะครับตัวยาวยาวเลยพี่น้องครับ
ไทยกับไงครับนี่
สูงร้อยสี่สิบกว่า
ฟันน้ำนมอยู่
อ่ะนี่เป็นงัวบด
พี่น้องอย่าไปหลงกันเขาว่าเสี่ยวคูสองอันว่ามันงามกับซื้อโรเดอร์มู่นั่นกับเสี่ยงกับการหมันอยู่เป็นสาวใหญ่
เออนี่นี่นะครับ
นะครับแต่อันนี้มันเป็นงัวน้อยอยู่แต่ว่าถึงตัวใหญ่ซื่อ
ครับ เออ
นะครับ
อ่ะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งเออโอเคแล้วตัวนี้จัดไปครับ
สวยๆครับ ตัวนี้จะไปที่ สาวหาครับ
สองหมื่นห้าเด้อครับพี่น้อง สองหมื่นห้าตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผม สองหมื่นห้าตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผม เอานี่แหละ กะทิมีเล็บนิดนึงเถอะครับไปแต่งเอาคำพูดได้หวาน
แม่นครับเดี๋ยวยางหาไปหามามันก็รุดครับวันพวกนี้
บ่งาม นะครับ เดี๋ยวมันก็หลุดดอกอ่ะ
พองัวขังคอกเลี้ยงบางช่วงเขา
ครับ นี่
เข่าว่านเข่าว่ากันครับ
หัวโล้นเฮ็ดเขาให้หาแล้วเด้อครับพี่น้องครับ
ไงครับหัวไงกับบานไง
นี่
ท้ายสูงดี
เออ เอาผู้ใดหาแม่บอกตัวใหญ่ๆอยู่กับเอาตัวนี้ตัวจริงมันตัวบักใหญ่เด้อครับสำหรับสองหมื่นห้านี่
อันนี้งัวน้อย
เออ
พี่น้องเข้าใจว่างัวน้อยเด้อ
บ่น้อยแต่มันตัวใหญ่ซื่อๆเออ
แม่นครับแต่มันตัวใหญ่คืออายุเขาหน่อยแล้วในผู้ใดถามเพิ่นก็สิว่ามันเป็นหมันบ่
เดี๋ยว เออ
มันเป็นจังซั่นจังซี่บ่คือมันเขียวน้อยใช่ไหมครับ
ครับ
เอาง่ายๆว่าปห้าปหกแต่ว่ามันผู้ใหญ่
เออ
มันบ่ทันได้พร้อมผสมพร้อมผสม
ครับ เออนี่เดี๋ยวถ่ายเบิ้งบางคนมาได้ดูเอาไปนั่นนมหน่อยๆนมมะสาวก็คือพี่น้อง
แม่นครับ
นี่อ่ะผมแผ่นหลังมันสัตว์เลยพี่น้องเออนี่ นะ
สำหรับงัวเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันหาเขาบ่ทันครับ
จับได้ใบได้ ครับ
หลายอยู่กว่าผมได้มาเสมอมันก็ออกเสมอมือแล้วเก้าโตสิบโตเด้อพี่น้อง
อ่ะนี่เบิ้งมึงไปไกลเอ้า
บางเทื่อมันหมดไว้เพิ่นก็ว่าโอ้ยมันคือยังมาตัวขายแท้
เออ
แล้วนี่บางคอมเมนต์กับคอมเมนต์ว่าแม่นอีหลีบ่มีอีหลีบ่หรือจะว่าจังซั่นจังซี่
ครับ
เพิ่นบอกเบอร์โทรอยู่ทุกคลิป
ครับ
แล้วราคาเพิ่นก็บอกไว้ทุกคลิป
อืม
ฟังดีๆฟังให้จบแล้วก็จังค่อยคอมเมนต์มาถามทักมาถามครับเพราะว่าตอบหลายครั้งว่าขายไป
เออ
เบิดไปก็คือบ่โทรมาถามในคลิป
แม่นเพราะว่าผู้ถ่าย YouTube บางครั้งบ่ได้ตอบเพราะว่าจากนี้ไป ที่ตัดคลิปทั้งผมเห็นเวียกหลายอย่างนี่พี่น้องทั้งตัดคลิปทั้งขับรถทั้งถ่ายคลิปอยู่บ่มีเวลาเข้ามาตอบเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
พี่น้องอยากได้ก็ถามมาก่อนเลยเพื่อเพื่อโอกาสของพี่น้องนั่นแหละ นะครับเอ้า
นะครับ
จัดให้แบบจวดๆจากได้ก็มื้อนี้ก็น่าจะมีให้ทำนี่เนาะครับ
แม่นครับเพราะว่าง้อไปส่งอยู่กับกะมีแต่ว่าส่วนอยู่คอกพุ่นคือง้อติดจองแล้ว
เออมีอีกอยู่ติดจองมาแล้ว
ติดจองอยู่แล้วครับแล้วกับผู้ลางคนก็คือยังป่าบุญชูวานะครับเพราะว่าเขาทายอยู่ตอนนี้สมมติลูกค้าโทรมาหาผมทางเฟซทางไลน์ส่งก่อน
แมน
กับปิดก่อนกับมีใช่ไหมครับ
แมนเมื่อกี้ก็โทรเข้ามาก็มีนะครับ
แม่นครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ